สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกันกับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิม เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็มีโอกาสได้นำเสนอ มีดปากกาของหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามงาฝักงา ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ จัดว่าสวยงาม ท่านใดกำลังจะมองหานะครับ วัตถุมงคลทรงนี้นะครับ กระทัดรัดพกพาง่ายพุทธคุณสูงนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับผม จัดว่าสวยงามนะครับผม ผมเพิ่งได้มานะครับ จากคนเฒ่าคนแก่อยู่ที่ อำเภอหนองบัวนะครับผม การรัดตรงนี้ทำจากนาคนะครับ แม้รัดฝักแม้ รัดด้ามเป็นแผ่นเงินนะครับผม ดูลวดลายนะครับสวยงามนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ ปลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นเงิน สวยงามนะครับดู สีงาเก่านะครับ การแห้งการยุบของงานะครับ หน่วยลั่นนะครับ จัดว่าสวยงามนะครับผม ลวดลายสวยงามการเชื่อม สวยงามนะครับสนิท ชมข้างในกันนะครับผม ดูนะครับสีงาเก่านะครับเป็นมีดขุดว่านนะครับผม ความยาวของใบอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับ สวยงามใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ เป็นมีดขุดว่าน ที่ ที่คุณหมอ ยาสมุนไพร สมัยโบราณ ต้องหาไว้ติดตัวนะครับเวลาท่านเข้าป่า ขึ้นเขา ไปหาว่านไปหายาไอ้สมุนไพรนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันต้องถ้าเล่มใช้จริงต้องใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ ทางวัด ได้วางรูปแบบย่อส่วนลงมานะครับเพื่อไว้ติดตัวป้องกันพยานอันตรายนะครับ พุทธคุณเมตตามหานิยมนะครับป้องกันคุณไสยนะครับ โดนของ ป้องกันของเข้าตัว หรือไล่ของออกจากตัวนะครับ ซึ่งหมอยาสมัยก่อนนะครับ ก็ต้องไว้ทำน้ำมนต์ ไปหายาสมุนไพร ต้องได้ใช้นะครับเพราะว่า กลางป่ากลางเขาสิ่งเร้นลับ มีมาก เมื่อก่อนก็ ต้องเป็นคนมีฐานะนะครับที่จะได้พบแบบนี้นะครับข้าราชการพ่อค้าหาบดีนะครับผม สวยงามนะครับผม อักขระพระคาถาเต็มใบนะครับ ตรงนี้เกียรติสลักว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ รอยตอกนะครับ วัดหนองโพนะครับ เห็นไหมครับ นะครับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับผม มีดเก่าเก็บเข้มขังนะครับ ตรงนี้ตอกเป็นพศนะครับ หน้านี้ตอกเป็นพศ ก็เก็บเข้มขังนะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม ครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ